สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในวันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะทุกคน สิบเก้า เดือนเก้านะผ่านมาเร็วมากเลยนะเข้าสู่ปลายครึ่งหลังของกันยายนนะคะ ในวันนี้เวลานี้พลังงานที่เกิดขึ้นคือหมายเลข สิบห้า Connect with Nature นะคะ วันนี้เปิดไพ่มาก็ได้พลังงานเหมือนความเป็นธรรมชาติ การ connect กับธรรมชาติ Your home is in nature นะคะ As it loves you unconditional with the deep pace นะคะทุกคน สวยงามมากๆ I will ever experience บ้านคือธรรมชาติของคุณคือบ้าน จริงๆ มนุษย์เราคือคือความเป็นมนุษย์คือความเป็นธรรมชาติเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นธรรมชาติคือความสุขสบายมาก ไม่ว่าทุกคนกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ในตอนนี้ เวลานี้สัญญาณคือการ connect กับธรรมชาติที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการฮีลใจ การได้อย่างอย่างอย่างแมวใช่ไหมคะ เวลาที่เราเห็นแมวมองเห็นแมวน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกยิ้มแล้วมีความสุขละหมาน้อยๆ แมวน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ้มแล้วแบบมันคือธรรมชาติมันคือความน่ารัก แบบนั้นน่ะมันจะส่งเสริมในเรื่องราวของเอ่อความสุขที่หลั่งออกมานะคะจากสารของความสุขของเรา แล้วก็ความเป็นผ่อนคลายพลังงานความคิดแล้วก็ความเครียด เชื่อว่ายุคสมัยนี้ทุกคนอาจจะมีแรงกดดันนะคะ ภายนอก หรือว่างานหรือว่าสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเลย ไหนจะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของฝุ่นแล้วนะ ทุกคนก็ต้องเตรียมพร้อมในการที่จะเตรียมร่างกายทำสุขภาพร่างกายแข็งแรง เชื่อว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคของการเปลี่ยนผ่านยุคของโลกโลกพัฒนาที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของ เอ ไอ ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของความเป็นอืม อ่า longevity บางอย่าง แล้วก็เรื่อง healthy นะคะ healthy นี่ก็ดีแล้วแต่ longevity เกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของยุคความเปลี่ยนผ่านในความทันสมัยที่เติบโตมากขึ้น และก็เชื่อว่าความเป็นธรรมชาติก็ก็ยังคงต้องต้องจำเป็นสำหรับมนุษย์เราทุกคนนะคะ ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็การอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้ซึ่งธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติทุกรูปแบบนะคะ บนโลกใบนี้สำคัญมากเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นเราจะอยู่ไม่ได้นะคะทุกคน วันนี้ต้องบอกว่า เชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังเจอนะคะ เป็นสัญญาณของความ ของความก้าวไปสู่ความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิต เชื่อว่ายุคสมัยนี้นะคะ ทำให้เราได้เห็นอะไรที่เป็นความจริงจากที่ไม่เคยเห็น จากที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้น แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นบางอย่างที่เรากำลังที่จะได้ตระหนักถึงการใช้ชีวิต แล้วก็การตัดสินใจด้วยเช่นกันนะคะ สูดลมหายใจนะคะ breathe หายใจเข้าผ่อนคลายลึกๆทุกคนนะคะ แรงกดดันบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่า พลังงานแห่งน้ำและพลังงานแห่งดินที่เกิดขึ้น release ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ release อะไรที่คุณไม่ต้องการ พลังงานในวันนี้เป็นพลังงานของความเป็นธรรมชาติ น้ำและดินนะคะ ที่เกิดขึ้นธรรมชาติต้นไม้ ความเป็นสีสัน ความเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ความเป็นสะพรั่ง คือมันสวยงาม มันเป็นธรรมชาติ มันรู้สึกอยากที่จะโอบกอดหรืออยากที่จะเอามาไว้ข้างๆตลอดไปนะคะ สัญญาณของน้ำ intuition ความรู้สึกบางอย่าง สัญญาณของดิน ความเป็นจริง ความมั่นคงนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ มังกร ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น release อะไรที่คุณไม่ต้องการและผ่อนคลายความเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะ คุณกำลังได้เปลี่ยนผ่านในการก้าวไปสู่หนทางใหม่ๆในชีวิต แต่ว่าอย่าลืมว่าความเป็นธรรมชาติ ความเรียลและความจริงของชีวิต ยังไงก็มันคือความ มันคือสิ่งที่จีรังยั่งยืนจริงๆนะคะ ความเป็นธรรมชาติของเรา ความสุขของเราภายในใจของเรา จิตวิญญาณของเรา ที่กำลังสะท้อนถึงความสุข แล้วก็การเริ่มต้นก้าวใหม่ของชีวิต รีเซ็ตสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงณทุกอย่างที่เพิ่มมากขึ้น มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน ธรรมชาติ น้ำ และดิน ความผสมผสาน ความหยินหยางด้วยนะคะ ที่รู้สึกการ balance หาสมดุล จิตวิญญาณของคุณต้องการฟื้นฟูนะคะ หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าอ่อนเพลีย ล้า Two of Air ลังเล ตัดสินใจ ยังไม่ได้นะคะ Ace of Wands สวยงามมากเลย Ace of Earth Ten of Pentacles สวยงามมาก แล้วก็ Ten of Earth เกิดขึ้นอีกครั้ง สัญญาณของความมั่งคั่งจริง เพราะว่ามังกรเกิดขึ้นนะคะ พลังงานแห่งน้ำที่กำลังยับยั้งให้ทุกคนได้เห็นถึงคลื่นพลังงานของตัวเอง ถอยกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ผ่อนคลายพลังงานในตัวตนของตัวเอง มีสติมีสมาธิกับตัวเรานะคะ อะไรที่รู้สึกว่าทำให้เราสับสน ทำให้เราลังเล ทำให้เราวุ่นวายใจ นั่นคือคุณกำลังมีความอึมครึมนะคะ หรือว่าลังเลความรู้สึกบางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นตั้งสติ ตั้งสติมีสมาธิกับตัวเองนะคะ ให้เชื่อใจ เชื่อสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ ว่าต้องการตัดสินใจยังไง ว่าจะเลือกอย่างไรที่จะเดินหน้าไปอย่างไรนะคะ planning นะ partnering นะคะ จะมี plan หรือจะมีโอกาส หรือจะมีบางอย่างนะคะ เดินทางมาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานนะคะ อนาคตของการโยกย้าย การเดินทางที่ดีกว่า ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เห็นไหมคะ คุณกำลังเดินอย่างข้างหน้า คุณกำลัง connect กับธรรมชาติ การที่คุณ connect ทำให้คุณได้ได้เปิดโลกแห่งอนาคตตัวเอง อนาคตความสำเร็จที่ดีกว่า อนาคตการเดินทางการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายที่ดีกว่านะคะ งานหลัก งานที่เป็นงานที่คุณรู้สึกชอบหรือมีความสุข ทำเป็นงานอดิเรกนะ แต่เป็นงานอะไรที่มันเป็นงานที่ทำให้เรามีงานหลัก แล้วมีเงินหลักอันนั้นเกิดขึ้น แล้วก็มีงานจ็อบเกิดขึ้น เชื่อว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับทุกทุกคนหรือว่าหลายๆคนนะ กับงานหลักแล้วก็งานที่ชอบ ทำเป็นงานอดิเรก งานเสริมอะไรแบบนี้นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าการเดินทาง การ connect ในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วความคิดสมองเรามันจะโล่ง แล้วมีความสุข แล้วมันรู้สึกว่าได้ผ่อนคลาย ฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงในการเดินทางและอนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นนะคะ speed จงเป็นตัวของตัวเราเองนะคะ มังกรอย่างที่บอกว่า release อะไรบางอย่างที่เป็นเก่าๆเดิมๆทิ้งไว้กับอะไรที่ที่มันมันรู้สึกว่าเป็นอดีตไปแล้วนะ คุณกำลังบางอย่างกำลังเร่งปฏิกิริยานะคะ ในการที่จะได้เผชิญกับความสำเร็จเผชิญกับการขยับขยายและเติบโต เผชิญกับข่าวดีมากนะที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานสัมภาษณ์งาน การสื่อสาร การติดต่อนะคะ สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยจะเคลียร์ จะเคลียร์ จะกระจ่าง จะเกิดความกระจ่างเกิดขึ้น จะเกิดอะไรที่เป็นความรวดเร็ว speed ไร้ทิศทางเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเซอร์ไพรส์ หรือว่าเป็นงานที่ที่คุณโฟกัสอยู่นะคะ งานเงิน ว้าว justice เกิดขึ้นนะคะ เหมือนงาน งานที่กำลังจะเติบโต และเงินที่กำลังจะตามมา จะตามมานะคะ Focus and detail เพราะว่ากำลังจะเกิดเงินก้อนใหญ่หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินอสังหานะสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และคำว่าความสุขคำว่าครอบครัวคำว่าความรัก แล้วก็คำว่าเงิน เงินกับความรักจะมาพร้อมกันกับคุณเลยทีเดียว นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเป้าหมายคุณใกล้ถึงแล้วนะคะ บางท่านอาจจะได้เริ่มคลี่คลายสู่ในสิ้นปีนี้แหละ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นบางอย่างในช่วงของปลายฝนต้นหนาวที่กำลังเริ่มขับเคลื่อนไปสู่สิ่งใหม่ๆ หรือว่าการได้ทำในสิ่งที่หวัง เพราะฉะนั้นเชื่อว่านี่คือสัญญาณของการโฟกัส แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการเรียนรู้นะคะ การจดจ่อและใส่ใจกับตัวเอง detail รายละเอียดที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าจะทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเติบโตด้านการเงินยังไง จะรุ่งเรืองได้ยังไงนะคะ ใครที่ทำมาแล้วหรือใครกำลังที่จะแบบไปสู่เป้าหมายให้ได้ใกล้ใกล้จะได้จับในสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะ ของชิ้นใหญ่เป้าหมายชิ้นชิ้นสำคัญของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักคำว่าครอบครัวคำว่าทุกสับทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ และนี่คือ belonging learning แล้วก็ knife of water เลือกและตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณนะคะ จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาท้าทาย ท้าทายคุณนะคะ เพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณ connect กับตัวเอง คุณ connect กับธรรมชาติ คุณรู้สึกคุณกำลังมองเห็นอนาคตของคุณที่ดีกว่า เพราะว่ามีมีหลายอย่างที่คุณอยากที่จะทำอยากที่จะเริ่มอยากที่จะลอง และมันเป็นสิ่งที่การลองการเรียนรู้ การศึกษาการตั้งใจในสิ่งนั้น มันทำให้แตกยอดไปสู่ทั้งการเงิน และก็ความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างนะเกิดความอุดมสมบูรณ์ เกิดรายได้เข้ามา เกิดการเงินเข้ามา เกิดการเติบโต แล้วก็ในทิศทางขยับขยายในด้านอื่นๆที่ที่ที่มากขึ้นที่เยอะมากขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ นี่คือ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Six of Earth เลือกด้วยหัวใจ ตัดสินใจด้วยหัวใจ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีความสุขจงถอยกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่าย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าอะไร นี่คือสัญญาณของการศึกษาเรียนรู้การโฟกัสรายละเอียดนะคะของตัวคุณเองในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินรายละเอียดต่างๆ หรือว่าความการทบทวนนะทบทวนวางแผน plan โปรเจกต์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพื่ออนาคตในการโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งานก็ต้องแบบเอ๊ะเราจะสัมภาษณ์ยังไงดีที่จะรู้สึกว่าเราแบบโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้งานนี้จริงๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ คุณจะได้เชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่างของตัวตนของคุณได้เรียนรู้กับตัวเองได้เข้าใจตัวเองนะคะ เวลาที่คุณมีความสุขกับตัวเองมีความสงบกับตัวเอง และทำให้คุณได้เข้าใจ อะไรบางอย่างในในตัวเองในเวอร์ชันนี้ในยุคในโลกนี้แล้วก็ในช่วงวัย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อย่างนี้นะคะ สามสิบ นี้ต้องการความ ต้อง สามสิบ นี้ต้องการค้นหาตัวเองนะคะ เพื่อ เดินหน้าสู่ชีวิตที่มั่นคง อยากรู้ว่าตัวเองทำยังไง ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อะไรแบบนี้ สี่สิบ ก็จะเป็นอะไรบางอย่างที่ ถ้าค้นหาตัวตนตัวเองแล้ว สี่สิบ เป็นช่วงวัยในการทำงานนะคะ เริ่มทำงาน เริ่มจะ success ไปสู่ทั้งครอบครัวทั้งการเงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ เป็นช่วงการทำงานแล้วก็การลุย ห้าสิบ นี้ก็เริ่มเตรียมแผน plan นะคะ บางอย่างที่เป็นวัยเกษียณมากขึ้นนะคะ เริ่มจะเริ่มจะหาวิธีอะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของการ retire หรือการมีความสุขกับครอบครัวหรือว่าการอยู่กับธรรมชาตินะคะ หลายสิ่งหลายอย่างกำลังผลักดันให้ทุกๆคนได้แบบ ได้ลองหรือว่าได้ได้เผชิญกับความ ความจริงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแปลงก็จะยิ่งน่ากลัวนะคะ Three of Wands เกิดขึ้น Death เกิดขึ้น Five of Pentacles Nine of Cups เกิดขึ้นสองใบ จะมีความรักเข้ามาหาคุณ จะมีความรักเข้ามา จะมีการเผชิญหน้ากับใครบางคน จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุย การเจรจา หรือจะมีการได้พบเจอกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องราวของการติดขัดอยู่นะคะ การติดขัดจะคลี่คลายสู่ในทิศทางของความจริง แล้วก็เดินหน้าสู่สิ่งใหม่ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสำหรับหลายๆท่านครั้งใหญ่เหมือนกันกับชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะคะ หรือว่าการเดินทางไปสู่ต่างประเทศ หรือว่าการได้ได้สร้างความสำเร็จจากที่รอคอยมานานแสนนานนะ เหมือนกับว่าสู้มาหลายปีแล้วถึงเวลาที่คุณจะได้ชัยชนะและความสำเร็จแล้วจริงๆนะ การฟื้นกลับมาอีกครั้งฟื้นกลับมาสู่ความสำเร็จชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น balance หาสมดุลให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนค่อยๆตัดสินใจดีๆนะคะ แล้วก็ต้องแบบ มันจะต้องเผชิญกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เชื่อว่าทุกคนเป็นสิ่งนั้นอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญคือพลังใจของเรา จิตวิญญาณ หัวใจ ร่างกาย พลังของเราเนี่ยสำคัญมากว่าเราจะแบบ เรา เรา ความสุขเราจะเป็นไง เราจะยิ่งเครียดต่อไป หรือว่าเราจะนอนหลับได้ไหม หรืออะไรยังไง เราจะผ่านพ้นไปได้ยังไง ร่างกายของเราสำคัญมาก เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายของคุณนะคะ เพราะว่าร่างกายจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุข มีพลังใช้ชีวิตต่อไป ความคิดถึงของใครบางคนส่งมาหาคุณนะคะ เลือกและตัดสินใจด้วยหัวใจ คุณ คุณอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องราวของความรักกับความรักเข้ามาที่ทำให้คุณต้องเลือกกับพลังงานเก่าและพลังงานใหม่ หรืออะไรบางอย่างจะทำให้คุณรู้สึกว่าการที่คุณได้เป็นตัวของตัวเอง King of Cups คือพลังงานแห่งความ สัญชาตญาณ Sense นะคะ Six Sense แล้วก็ความสุขที่แสดงออกจากความรู้สึกจริงๆที่ไม่ ไม่โกหก ไม่ฝืน ไม่พยายามนะคะ ที่ปล่อยให้ทุกอย่างมันออกมาตามธรรมชาติความรู้สึกของตัวเอง และเหมือนกับว่าคุณกำลังได้เผชิญกับอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องรวดเร็วของการพบเจอเผชิญหน้าหรือการตัดสินใจบางอย่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สู้เลือกตัดสินใจด้วยหัวใจอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเซฟโซนของคุณนะคะ ประกอบด้วยกับความพลังของการทำอะไรใหม่ๆทำให้เราสด สดชื่นและสดใส สดใสในพลังงานของธรรมชาตินะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆกับการที่แบบบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าล้าและท้อและเหนื่อยมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับบางอย่างมันอาจจะทำให้รู้สึกว่ายังติดกับอะไรบางสิ่งที่ยังไปไม่ได้นะ ยังสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นกังวล เพราะฉะนั้นคุณแค่สตรัคอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นแค่ชั่วเวลาชั่วคราวเท่านั้น เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ การรอคอยของใครบางคนกำลังจะเดินทางมาหาคุณ The Empress งดงามที่สุด นะคะ เหมือนคุณกำลังดึงดูดทั้งความรักทั้งการเงินเข้ามา จงเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติว่ากำลังได้รู้จักกับใครอยู่ที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าคนไกล หรือใครบางคนที่มีเสน่ห์ดูดีมีเสน่ห์มากๆ friendly มากๆ ชะลอนะคะ ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อใจ หรือว่าอย่าเพิ่งเชื่อใจ เขาง่ายๆนะคะ กับคนที่ยังไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าต้องพิสูจน์ก่อนนะคะ ว้าว สวยงามจังเลยนะคะ สวยงามมากๆ มันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนรอกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น The Lovers คุณจะมีความรักเข้ามาหาคุณจริงๆ จะมีใครบางคนคิดถึงคุณหรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้เวลานี้ The Lovers Soul Contract มีพลังงานความคิดถึง อืม มีใครบางคนตกหลุมรักคุณ อยู่ คือในตอนนี้เป็นพลังงานความรู้สึกของการผ่อนคลายนะคะ เหมือนคุณกำลังได้เจอกับพลังงานทั้ง ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตมากๆ แต่มันกำลังใกล้เข้าสู่ในสิ่งนั้นและบางท่านรู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนรอบใหญ่มากๆในในช่วงในช่วงเวลาของชีวิตเลยจริงๆ เชื่อว่านี่คือสัญญาณของความสำเร็จที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนอะไรบางอย่างมันจะเข้ามาหาคุณอย่างฉุกละหุกนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ฉุกละหุก บางท่านมีการเปลี่ยนครั้งใหญ่หรือว่าได้ อะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งใหญ่ๆในเดือนตุลาคมนะปลายเดือนตุลาคมหรือว่าเข้าสู่เดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ แล้วก็ในช่วงของ ภายในสิ้นปีนี้นะ December December บางท่านอาจจะได้เดินทางนะคะ ได้พบเจอคนรักความรักได้ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่าได้งานใหม่หรือว่า ได้ต่อนะคะ อายุในในเรื่องของการทำงาน เฉลิมฉลองได้เฉลิมฉลองนะคะ ได้เฉลิมฉลองมีความสุขนะคะ หมดหนี้หมดสินหรือว่าปลดหนี้ปลดสินนะคะ ภายในปีนี้ Apple คุณกำลังถูกบททดสอบของชีวิตค่ะ ในเรื่องราวของ Spiritual Development เพราะฉะนั้นทุกอย่างกำลังจะผ่านพ้นไป ใจเย็นเนาะค่อยๆ ค่อยๆ ที่จะ ยอมรับเข้าใจแล้วก็ก้าวต่อไปค่ะทุกคน มั่งคั่ง ความสำเร็จของคุณกำลังจะเกิดขึ้นหลายๆท่านมีเป้าหมายที่จะได้ใช้หนี้ใช้สินนะคะ หรือว่า เคลียร์อะไรบางอย่างกับตัวเอง ปลดล็อกอะไรบางอย่างกับตัวเอง สู้ทุกคน คุณจะปลดล็อกตัวเองได้ เพราะว่าคุณกำลัง คุณเดินทางมาไกลแล้วนะคะ แล้วคุณกำลังเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อย ความท้าทายมากๆเลย เพื่อที่จะเจอชีวิตที่ดีกว่านะคะ นี่คือการก้าวไปสู่ สิ่งใหม่ๆนะที่กำลังจะเกิดขึ้น สีสันเรนโบว์นะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมย่อมสดใสเสมอ เชื่อว่ากำลังมี สิ่งใหม่ๆที่จะทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจ แต่การตื่นตาตื่นใจหรือว่าอะไรใหม่ๆนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินมากเกินไปเราอาจจะหาหนทางของตัวเองไม่เจอ เพราะฉะนั้น ค่อยๆที่จะเหมือนแบ่งเวลาที่จะอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ เพราะว่าความสับสนวุ่นวายภายนอก ยิ่งทำให้เราค้นหาตัวตนของตัวเองหรือว่าคอนเน็กกับตัวเองยากขึ้น Short Journey นะ Spiritual Guide นางฟ้าไกด์ให้คุณได้เข้าใจแล้วก็ได้ก้าวเข้าสู่การตัดสินใจการเลือกโยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่า แล้วช่วงเวลาสั้นๆ บางอย่างกำลังจะผ่านพ้นไปนะกับอะไรที่ยากลำบากก้าวไปสู่ performance performance ของความสำเร็จ success leader นะคะ ความเป็นผู้นำการเติบโตและนี่คือ great happiness ความสุขที่ยอดเยี่ยมมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Resolve problem to be resolved นะคะ ปัญหาของคุณจะถูกปิดแก้ไขจะถูกปิดตายละนะคะ จะได้รับการแก้ไขละอะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้มาดูคำตอบเฉลิมฉลองอีกแล้วค่ะทุกคน ความรักจะเข้ามาหาทุกคนจริงๆด้วยนะคะ Love is in the air ใครบางคนจะนัดเดทคุณนัดเจอกับคุณพูดคุยนะคะ ทีนี้มาดูคำตอบ <laughs> Forgiveness helpful people การทำบุญทำทานการปล่อยวางการให้อภัยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันจะเกิดการได้เดินทางการทำบุญหรือว่าไหว้ไหว้พระขอพรสายมูนะคะ หรือว่าการได้ทำอะไรบางสิ่งอย่างอย่างที่ใจหวังนะคะ No บางอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคาดการณ์นะคะ แต่ว่ามันจะมันจะรู้สึกว่ามันเป็นในในหนทางสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เราตัดสินใจในในสิ่งที่เราเลือกนะคะ ขอคำตอบของไพ่ให้กับทุกๆคนค่ะ ขอคำตอบ Improving health ปรับปรุงเรื่องสุขภาพด่วนนะคะ สุขภาพทุกคน แล้วก็ trust เชื่อ เชื่อในตัวตนของคุณ เชื่อในนางฟ้าของคุณ ว่านางฟ้าของคุณกำลังปกป้องคุณ perfect timing เชื่อในจังหวะของชีวิตค่ะ สำคัญมาก เมื่อจังหวะนั้นมาถึง A year from now หนึ่งปีนับจากนี้สถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของทุกๆคน การโยกย้ายสู่ทิศทิศทางที่ดีกว่า สถานการณ์บางอย่างที่มันจะคลี่คลาย ไม่ว่าจะเป็นการเงินงานหรือว่าอะไรบางสิ่งที่รอคอย success จากนี้ไปนับ หนึ่ง ปี plan ไว้เลยนะคะ plan ไว้เลยว่าจะว่าคุณจะทำอะไรนะคะหนึ่งปีต้องมีอะไรที่แบบมันจะต้องผ่านไปอะเชื่อว่าบางทีเราเพลิดเพลินกับชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วหนึ่งปีรู้สึกมันมันเร็วอะมันยังไม่ได้อะไรเลยอะไรแบบนี้นะคะ รอรอนะคะทุกคน รออย่างมีคุณค่าไม่ว่าคุณจะรออะไรอยู่ forgiveness อีกแล้วนะคะ ความรักอะไรที่เป็น toxic ประเด็นอะไรที่เป็นรู้สึกการติดบางอย่างผ่อนคลายให้ให้อภัยนะปล่อยวาง เพราะว่ามันขึ้นในเรื่องราวของแปดไม้เท้าเกิดขึ้นใช่ไหมคะ การ stuck ติดอยู่กับอะไรบางสิ่งอย่างที่เรา ที่เราเก็บเอาไว้ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ให้อภัยเราไม่ปลดล็อกอะไรเงี้ยปลดล็อกตัวเองด้วยการปล่อยวางให้ให้อภัยนะคะแล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขและเป็นตัวของตัวเอง you already คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมคุณพร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไป สู่สู่สิ่งอื่น สู่สิ่งใหม่ ๆ นะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไร คุณพร้อมจริง ๆ คุณพร้อม ยังไงคุณก็พร้อม บางอย่างเป็นการ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่กำลังนำพาคุณให้ออกเดินทาง นำพาคุณให้ให้สู่ความอดทนในการเรียนรู้การสร้าง การสร้างเพื่อความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์จริงๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น perfect timing รอนะคะทุกคน สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ